สบายดีสวัสดีครับ โอเคทุกคนมื้อนี้บาซาตีก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะการผลิตรถยานหุ้มเกราะฝีมือของคนไทยนะนั่นก็คือเจ้า อาร์ หกร้อย แปดคูณแปด นะทุกคนก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผลิตจากฝีมือคนไทยไอเดียของคนไทย มันสมองของคนไทยล้วนๆเลยนะทุกคนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ ประเทศไทยรู้สึกว่า ล้ำสมัยแล้วก็ก้าวก้าวไกล มากๆเลยอะทุกคนก็ อธิบายบ่ถูกอีหลียิ่งเราแบบไปหาข้อมูลก็ยิ่งแบบ ตาสว่างขึ้นยิ่งได้รู้ลึกแล้วก็ยิ่งได้รู้แบบว่าประเทศไทยผลิตอิหยังได้แหน่ซึ่งมากกว่าอาหารก็แล้วกันเนาะทุกคนซึ่ง โดยปกติแล้วอาหารการกินหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคหยังต่างๆในส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสินค้าของ ประเทศไทยหรือว่าในประเทศไทยทั้งนั้นเนาะซึ่งในในด้านของยุทโธปกรณ์หรือยานพาหนะเกี่ยวกับกองทัพต่างๆประเทศไทยก็บ่ได้น้อยหน้าเลยทุกคนถือว่ามีคือบ้านคือเมืองเขานะทุกคนเผลอๆอาจจะมีมากกว่าบางประเทศด้วยซ้ำเนาะทุกคน ก็ ต้องใช้คำว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ที่ประทับใจมากๆเลยที่ได้เห็นแล้วก็เป็น ก้าวที่แบบสำคัญของประเทศไทย นะก็ รถอ่าแปดคูณแปดนี่ก็ จะได้เข้าประจำการอยู่ที่กองทัพไทยนะทุกคนนาวิกโยธิน และก็จะมีอ่าในเรื่องของหลายๆบริษัทเนาะทุกคนที่เพิ่นผลิตเองในเรื่องของรถยานหุ้มเกราะ อ่ามันก็มีหลายบริษัทที่ทุกคนหลักๆเลยที่มีชื่อเสียงก็ไซเซรีแล้วก็บริษัทอ่าพานัสนะทุกคนซึ่ง อาร์ หกร้อย แปดคูณแปด นี่เป็นของบริษัทพานัสผลิตนะพี่น้องก็ อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้ามุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ผลิตเองใช้เองมันก็หนึ่ง หนึ่งก็สนับสนุน อ่าสินค้าประเทศตัวเองสองก็คือคนเก่งคนมีมันสมองก็เอามาใช้และเอามา เคยจะได้มา ประลองฝีมือนะผลิตเองคิดเองใช้เองจั่งซี้นะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในการนำเข้าเนาะทุกคนหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าสินค้าของ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของทางการทหารเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาแพงมากๆเลยถ้าเกิดว่านำเข้าจากประเทศอื่นนะทุกคนโดยอ่าเฉพาะสมมุติว่ายานหุ้มเกราะหนึ่งคันนะ ประเทศไทยผลิตเองก็คันละบ่เกินหกสิบเจ็ดสิบล้านจั่งซี้นะทุกคนถ้าเกิดว่านำเข้าก็อาจจะร้อยล้านจั่งซี้นะก็อันนี้คือคือเป็นข้อเปรียบเทียบต่างๆนะเพราะฉะนั้นการผลิตเองมันก็สามารถที่แบบ อ่าคือนะ บริหารงบประมาณในในกองทัพได้ดีนะในการจัดซื้ออีกอย่างก็เป็นสินค้าของคนไทยเองสิ่งที่ประทับใจแรงอีหลีก็คือคนไทยเฮ็ดเองผลิตเองสร้างเองนะทุกคนซึ่งบ่ได้แบบคือประเทศไทยก็บ่ได้อวยตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยเราผลิตได้เราแบบ เก่งจั่งซี้นะ ซึ่งประเทศอื่นเขาก็ยังชื่นชมนะ จนเขาแบบมาซื้อสินค้าของไทย บ่ว่าสิเป็นรถยานหุ้มเกราะอิหยังต่างๆ หลายๆประเทศทั่วโลกที่ว่าสตีเบิ่ง อ่า ของบริษัทไซเสรีนะทุกคน ได้เบิ่งของเพิ่นมีบ่ว่าสิเป็น อ่า ฝรั่งเศส ประเทศเยอรมัน ประเทศหยังจั่งซี้นะ คันไผได้เข้าไปเบิ่งนะทุกคน มันมีหลายประเทศมากๆเลยที่แบบสั่งซื้อจากประเทศไทย บ่ว่าสิเป็นมาเลเซียเองจั่งซี้นะ ที่สั่งซื้อในบริษัทของไซเสรีนะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ อ่า ช่องสิงหา Channel เนาะทุกคน แล้วก็ขอขอบพระคุณคลิปหลักๆของต้นฉบับเลย นั่นก็คือบริษัทพนัสนะทุกคน กลับไปเบิ่งมาชมนำกันเนาะ เจ้า อาร์ หกร้อย แปดคูณแปด ที่มาประจำการอยู่ในนาวิกโยธินของไทยนะทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่สิงหา Channel หลายคนอาจคิดว่ายานรบหรือยุทโธปกรณ์ทางทหารเกือบทั้งหมดของไทยนั้นมาจากการนำเข้าจากต่างชาติ แต่จริงๆแล้วยังมีสิ่งที่คนไทยสามารถผลิตขึ้นเองได้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและขีดความสามารถของไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ด้วยการเป็นเจ้าของเทคโนโลยีและการพึ่งพาตนเอง ลดงบประมาณในการนำเข้ายุทโธปกรณ์ วันนี้จะพาคุณไปชมสุดยอดยานเกราะฝีมือคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ที่มีมากมายหลายบริษัท โดยจะนำเสนอเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น จากทั้งหมดที่เป็นคู่สัญญากับกองทัพรวมกันหลายหมื่นล้านบาท อาร์ หกร้อยแปดคูณแปด โดยบริษัทพนัสเอสเซมบรีซึ่งได้ส่งมอบยานหุ้มเกราะล้อยาง แบบลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก อาร์ หกร้อยแปดคูณแปด ให้แก่นาวิกโยธินไทย เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ราคาต่อคัน สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท เป็นเขี้ยวเล็บใหม่ ประจำการเรียบร้อย ณ โรงเรียนนาวิกโยธินกองทัพเรือ ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ที่ผ่านการวิจัย พัฒนา ออกแบบ และผลิตโดยบริษัทคนไทย ผ่านการรับรองมาตรฐานของคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์ กระทรวงกลาโหม โดยมีจุดเด่นดังนี้ หนึ่ง ขับได้อย่างนุ่มนวล รักษาสมดุลของตัวรถให้มีเสถียรภาพ ลดความเหนื่อยล้าของพลขับ ขณะปฏิบัติการยุทธ สอง ระบบบังคับเลี้ยวได้สองระบบ คือเลี้ยวสี่ล้อ และเลี้ยวแปดล้อ สามารถเคลื่อนที่แบบทะแยง หรือ Crab Mode และเคลื่อนที่แบบเลื้อย หรือ Snake Mode ปฏิบัติการได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ สาม สมรรถนะสูง ทั้งบนบกและในน้ำ ทำความเร็วขณะลอยตัวในน้ำ ได้มากถึง สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบรรทุกกำลังพลได้มากถึง ยี่สิบ นาย ได้แก่ผู้บังคับรถ พลยิง และพลขับ โดยความเร็วในน้ำนั้น ถือเป็นปัจจัยหลักต่อความปลอดภัย และการรอดชีวิตของกำลังพล น้ำหนัก ยี่สิบห้า ตัน ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลจากคัมมิน ให้กำลังสูงสุด หกร้อย แรงม้าจากสหรัฐ เกียร์ออโต้ หก สปีด จากไอริสัน ความเร็วสูงสุดบนถนน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร ข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุด ศูนย์จุดหก เมตร ไต่ลาดเอียงได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไต่ทางชันได้สูง หกสิบ เปอร์เซ็นต์ สามารถติดตั้งป้อมปืนกลอัตโนมัติขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เช่น ป้อมปืนอาเซลซันซาฟจากตุรกี ดี ที ไอ Black Widow Spider แปดคูณแปด โดยบริษัทปรีชาถาวรอุตสาหกรรมจำกัดได้รับสัญญาจาก ดี ที ไอ หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่ได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ใช้เวลาวิจัยนานเกือบ สอง ปีเต็ม ภายใต้กรอบเวลาและงบประมาณที่จำกัด สร้างต้นแบบยานเกราะล้อยางคันแรกของประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือสูงกว่ายานเกราะล้อยางจากประเทศอื่น โดยร่วมมือกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็ม เทค และยังมีภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญร่วมด้วย ถือได้ว่าสร้างจากเทคโนโลยีของตนเองมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพตรงกับข้อกำหนดมาตรฐานของ NATO STANAG เป็นระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งในน้ำและบนบก รองรับผู้ปฏิบัติภารกิจได้มากถึง สิบสอง นาย คือพลขับ หนึ่ง พลยิง หนึ่ง ผู้บังคับรถ หนึ่ง และพลรบ เก้า นาย สามารถติดตั้งป้อมปืนได้ถึงขนาด สามสิบ มิลลิเมตร มีกล้องตรวจการรอบคัน จึงปฏิบัติภารกิจได้แตกต่าง ในหลากหลายรูปแบบ ตัวเกราะมีคุณสมบัติมาตรฐาน NATO STANAG สี่ห้าหกเก้า ในระดับ สี่ ทนทานต่อกระสุนปืนเล็กทุกชนิด ทนทานต่อกระสุนปืนกลหนัก ขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ได้ ในระยะที่ สองร้อย เมตร ทนต่อแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ได้ที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามารถไต่ลาดชันได้ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถไต่ลาดเอียงได้ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลุยน้ำลึกได้ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดแปด เมตร ระบบควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและให้ความแม่นยำในการขับเคลื่อน มีระบบกล้อง อี โอ หรือ Electro Optical เพิ่มการรับรู้สถานการณ์ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ออกแบบเป็นแบบโมดูล รองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Network Centric สะดวก ประหยัดในการส่งกำลังบำรุง First Wind ทู Multi-Purpose Vehicle เอ็ม พี วี สี่คูณสี่ โดยบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด รถหุ้มเกราะอเนกประสงค์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาต่อคัน สิบแปดจุดหก ล้านบาท เกราะป้องกันกระสุนด้วยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และป้องกันวัตถุระเบิดตามมาตรฐาน STANAG สี่ห้าหกเก้า เลเวล สาม โดยการออกแบบกระดองรูปตัว V-shape ที่บริเวณใต้ท้องรถ ซึ่งสามารถลดแรงผลักดันจากการระเบิดได้ดี สามารถบรรทุกกำลังพลพร้อมสัมภาระได้สิบนายมีความแข็งแกร่งทนทานต่อสภาพการใช้งานในพื้นที่ที่มีการโจมตีและการวางระเบิดแสวงเครื่องเครื่องยนต์จากแคป สามร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเกียร์ออโต้จากเอลิสันระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ full time พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายพร้อมวงยางในแบบตันหรือ flat run สามารถขับได้ ห้าสิบ กิโลเมตรแม้ไร้ลมยางมีระบบเติมลมและปล่อยลมจากภายในตัวรถมีฝาครอบและขาตั้งปืนกล ขนาด ห้าจุดห้าหก หรือ เจ็ดจุดหกสอง หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรหรือปืนกลหลายลำกล้อง แบบ เอ็ม หนึ่งสามสี่ มินิกัน แบบใดแบบหนึ่งสามารถติดตั้งปืนกลอัตโนมัติหรือ อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ความเร็วสูงสุดไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้สูง ห้าร้อย มิลลิเมตรระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า หกร้อย กิโลเมตรบรรทุกน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า ตัน ดี ที ไอ ดับเบิลยู เอ พี ซี แปดคูณแปด Sea Tiger กองทัพเรือมีโครงการจัดหายานเกราะแบบลำเลียงพล แปดคูณแปด สำหรับนาวิกโยธินไทยจำนวนถึง เจ็ด คันด้วยวงเงิน สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทด้วยบริษัทชอทวีจำกัดมหาชนร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ ถือเป็นยานเกราะล้อยางแบบสะเทินน้ำสะเทินบกหรือ ดับเบิลยู เอ พี ซี ที่พัฒนาในไทยเป็นครั้งแรกจะมีราคาคันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยผ่านการทดสอบเคลื่อนที่ในทะเลเปิดโดยปล่อยจากเรืออู่ยกพลขึ้นบกขึ้นสู่ชายฝั่งหน้าหาดยาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อเข้าประจำการในกองพลนาวิกโยธินต่อไปจะถูกนำมาใช้ในการยกพลขึ้นบกคลื่นที่สองหรือ Second Wave หลังจากคลื่นแรกคือยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก ดับเบิลยู เอ วี เจ็ด เอ หนึ่ง ที่ผลิตในสหรัฐแต่ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยบริษัทชัยเสรี ดี ที ไอ ดับเบิลยู เอ พี ซี แปดคูณแปด Sea Tiger ติดตั้งป้อมปืนแบบ Remote Weapon Station หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส แบบ แอดด้า เอ็ม สามสิบ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรจากบริษัท เอส ที Kinetic สิงคโปร์มีจุดด้อยคือมีความเร็วในขณะลอยตัวในน้ำเพียง สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถบรรทุกกำลังพลได้เพียง สิบสี่ นายเท่านั้นและได้ส่งมอบให้กับนาวิกโยธินไทยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม
นั่นแหละทุกคนเห็น ฝีมือของคนไทยแหละบอกได้เลยว่า เอาง่ายๆคืออยู่เงียบๆบ่อวดบ่โอ่ไผนะทุกคนแต่ข้างในมีประสิทธิภาพมี อ่าเขาเอิ้นจั่งใด มีแนวมีมีหัวคิดที่แบบ ฉลาดอะนะทุกคนนึกออกบ่มี มีของดีแต่บ่อยากโชว์อะนึกออกบ่ทุกคนนะนี่ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ เห็นได้ชัดเจนว่าในด้าน อิหยังต่างๆของประเทศไทยนี่บ่ได้บ่ได้ชมนะทุกคนเว้าตามความจริงเว้าตามความเป็นจริง ในเรื่อง ฐานทัพทหาร ในเรื่องของยุทโธปกรณ์ก็ผลิตเองใช้นะทุกคนในเรื่องแบบ ข้าวปลาอาหารก็ผลิตเองนะทุกคนเครื่องอุปโภคบริโภคก็ผลิตเอง นะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่โอ้ สุดยอดเลยถ้าเป็นบางประเทศนะทุกคนถ้าผลิตยานหุ้มเกราะได้ไปนี่นะคงจะโม้ไปอีกสิบชาตินะทุกคนเอาละทุกคนสำหรับที่นี้บัสตีก็ต้องขอขอบพระคุณช่องสิงหา Channel นะทุกคนและกับบริษัทของอ่าพนัสนะคลิปต้นฉบับสำหรับคลิปนี้บัสตีขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย